วันนี้แดดดีมากเลยเมื่อเช้าไปซื้อเส้น ก๋วยจั๊บญวนนะคะอันนี้คือเส้นก๋วยจั๊บญวนคือจริงๆแล้วเมนูนี้ตั้งใจว่าจะทำตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วเพราะเนื่องจากว่า หมูยอมันเยอะมาก แบ่งมาไม่รู้จะแบบยังไงเนี่ยนี่ยังเหลืออีกในตู้เย็นอีกเยอะแยะเลยก็เลยไม่ได้ทำอาทิตย์ที่แล้วก็เลยมาทำอาทิตย์นี้ก็เลยเมื่อเช้าไปแวะซื้อเส้นนี้มาแล้วก็เอาหมูยอมาต้ม ทำเป็นน้ำซุปนะฮะแล้วก็ต้มกับกระดูกหมูนะฮะเอามาดูค่ะ อันนี้ค่ะ เราต้มน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีกระดูกหมูหมูยออะไรเงี้ย เราจริงๆอ่ะมันต้องเคี่ยวไปอีกนะฮะแต่ว่าเราก็เคี่ยวมันในระดับหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็ หมูยอเราจากที่ต้มไปแล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นๆซะแล้วเราก็มีเครื่องปรุงของมันนะฮะเครื่องปรุงของมันนี่ก็จะเห็นว่ามีพริกป่นอันนี้นะหอมเจียวนะแล้วก็ต้นหอมซอยพริกน้ำส้มพริกไทยคือจริงๆพริกไทยมันช่วยชูรสอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าเราจะให้มันแซ่บขึ้นด้วยการใส่พริกไทยดำเหมือนสามเกลือฮะแล้วก็รากผักชีนะฮะเอาลงไปนี่ฮะพริกไทยดำนะฮะ โอเคแล้วเราก็เอารากผักชีลงไปตำพร้อมกันเลยค่ะ ลงไปตำพร้อมกันนะฮะระหว่างนี้เราต้มน้ำไปด้วยอ๋อลืมไปค่ะผู้กำกับดิฉันถ่ายอยู่นะคะแม่จันสวัสดีแม่จันค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่ค่ะเป็นผู้กำกับเป็นมือกับข้าวอันดับหนึ่งของที่บ้านเหมือนกันนะฮะนี่ค่ะแม่จันเป็นคนถ่ายให้ดิฉันนะฮะ <laughs> เป็นผู้กำกับนะฮะเป็นผู้กำกับให้ดิฉันด้วยนะฮะ รักนางตรงนี้แหละ แหม คือน้ำมันจะต้องแซ่บ เผ็ด คืออร่อยอร่อยไม่อร่อยเนี่ยมันอยู่ที่การปรุงอยู่แล้วนะแต่ว่า เราจะต้องทำน้ำให้มันนัว เอ๊ะเราใส่รสดีไปในน้ำยังแม่จัน ใส่แล้วเนาะนิดนึงนะโอเคแม่จันพูดได้นะแม่จันพูดได้นะ
พูดเป็นพูดเป็น
พูดเป็นใช่ไหม
พูดเป็นค่ะ
โอเคค่ะพูดเป็นนะฮะ แหมพยักหน้าอย่างเดียวไม่ได้นะฮะแม่จันโอเค โอเคค่ะแล้ว เว้ยเวลาโขกมันจริงๆเลย เอาละ นี่ฮะ โขกเอาพอที่มันเนี่ยฮะอย่างนี้นะ โอเคเห็นไหมโอเคนะเห็นยังแม่จัน
เห็นค่ะใส่เลย
โอเคใส่เลยโอเคค่ะ
เดี๋ยวเราเคี่ยว
เคี่ยวแล้วเราก็เอาขึ้นเคี่ยวอีกทีหนึ่งคือ ระหว่างนี้เนี่ย เราก็น้ำเดือด ฉันเร่งน้ำนิดนึงนะฮะ โอเคเร่งน้ำนิดนึง ไปเลยแล้วก็ดิฉันเอาเส้น นี่ฮะต้ม โอเคค่ะต้มจะรู้ได้ไงว่าเส้นมันสุกก็คือเส้นมันจะใสอะฮะ เส้นมันจะใส พอใสเสร็จแล้ว ใส่หัวไป เราก็เตรียมแหมดิฉันเสียดายความ นัวของน้ำมันค่ะ ขออนุญาตนะคะ <laughs> บ้านๆยกครกเทเลยค่ะนะฮะแบบนี้ค่ะ เนี่ยเห็นไหมน้ำมันก็จะมีแม่จันมาดูสิ เนี่ยฮะเห็นไหม น้ำก็จะมีกลิ่นความเผ็ดขึ้น
อืมหอม
หอมไหม
หอมหอม
บอกแล้วว่าหอม โอเคทีนี้มันเดือดแล้วนะคะเราก็ คนเส้นไป โอเค เส้น ถามว่าใช้เวลาเท่าไหร่มันบอกไม่ได้เนาะแต่ว่าลวกด้วยน้ำเดือดดีสุดต้มด้วยน้ำเดือดดีสุด แล้วก็ดูจังหวะว่าถ้าเส้นมันเริ่มใสเราก็เสร็จแล้วแค่นี้เอง นะ มันก็จะมีความ เหนียวนัวอย่างนี้ เดี๋ยว แม่จันคนให้หน่อยถ่ายไปคนไปถ่ายไปคนไปนะเดี๋ยวดิฉันไปเอาที่ลวกเส้นมาก่อน อ๋อที่ลวกเส้นดิฉันมีกระบวยมาแล้วนี่กระบวยดิฉันไปไหนวะเมื่อกี้นี้ โอเค นะ อีกสักพักนึงแม่จันเนาะ
ใช่ใช่
โอเคอีกสักพักหนึ่งโอเค เราเอาน้ำเดือดเนี่ยก็เดือดอยู่แล้ว
แต่ต้องคนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันมีแป้งอยู่ไงเดี๋ยวมันจะติดก้น
ติดก้นใช่ไหม เห็นไหมนางทักษะการทำอาหารนางเลิศจะตาย แม่จันคนไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะเอากระบวยเมื่อกี้เหมือนหยิบมาแล้วป่ะแม่จัน กระบวยลวกก๋วยเตี๋ยวอะ
ในที่ล้างจานที่ล้างจาน
อ๋อโอเค โอเคค่ะ อันนี้มันจะไม่ต้องใช้ผักไม่ต้องใช้อะไรเลยนะ คือไม่ต้องใช้ผักแบบปกติอย่างถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวไทยก็ต้องถั่วงอกผักบุ้งเนาะอันนี้ไม่ต้อง
ต้องเคี่ยวมันหน่อย
ต้องเคี่ยวมาหน่อยโอเคค่ะเดี๋ยวเราก็ รอมันแป๊บหนึ่งนะคะ
เริ่ม
มาคราวนี้เส้นเริ่มสุกแล้ว ทีนี้ เราต้องคนเอาไว้เพราะว่า มันจะได้ไม่ติดก้นนะฮะทีนี้พอมันสุกแล้วเนี่ยมันก็จะมีความเหนียวข้น คือต้องบอกแบบนี้ก๋วยจั๊บญวนเนี่ยปกติเวลาที่เป็นสูตรของเขาเลยเนี่ยเขาจะทำทั้งหมดลงไปในหม้อเหมือนเราต้มโจ๊กต้มข้าวต้มมาหาคุณผู้ชม มันก็เลยต้องตักในหม้อแล้วก็ทุกอย่างเสร็จเลยแต่อันเนี้ยที่เราต้องแยกต้มเพราะว่าเรากินทั้งวันไม่เช่นนั้นเดี๋ยวเส้นมันจะอืดนึกออกไหมเราก็เลยต้องต้มแยกเข้าไปแบบนี้ทีนี้พอเส้นมันเริ่มใสแล้วเนี่ยเราก็ถือว่าโอเคแล้วอ่ะอย่างนี้ถือว่ามันลอยขึ้นมาแล้ว อารมณ์เหมือนลอดช่องเลยอ่ะมันก็สุกแล้วเนี่ยนะมันก็จะมีความหนืดความกรุบโอเคทีนี้เจ๊ยกลงเลยนะฮะร้อนหน่อยเนาะ โอเค แล้วเจ๊ก็เอาหม้อ ตั้งขึ้นไป เร่งน้ำให้มันเดือด โอเคค่ะทีนี้มาดูเส้นค่ะมาดูใกล้ๆ เนี่ยเห็นไหมฮะ เส้นมันก็จะเป็นอย่างนี้ น้ำมันก็จะมีความข้นของมัน เนี่ยอันเนี้ยโอเคเราก็ใส่น้ำเนี่ยไปได้เลยค่ะไปในจานได้เลยนะฮะ โอเค ทีนี้มาดูวิธีการ ปรุงของดิฉันนะคะโอเคดิฉันจะปรุงแล้วนะ ดิฉันขออนุญาตแบบนี้เวลาจะกินนะฮะ น้ำเดือดแล้วเราก็ หยิบเส้นเลยค่ะมาดูวิธีการหยิบเส้น เนี่ยนะฮะหยิบเส้นขึ้นมาเลยโอเค แม่จันเอามาจะทำให้
จานเดียวก่อนค่ะ
เอาจานเดียวก่อนนะคะแม่จันยังไม่เอานะคะ แม่จันนี่เวลาทำกับข้าวขึ้นมาดิฉันไม่ต้องวอรี่เรื่องรสชาติเลยนะคะนางคือมือหนึ่ง ของบ้าน ดิฉันเอาเบาๆก่อนนะคะเบาๆเพราะเมื่อเช้ากินขนมปังกับคัสตาร์ดไปจุกแล้วค่ะโอเคโอ้โหเส้นสวยมากเลยอ่ะแม่จัน เนี่ย เห็นไหม โอเคพอเราได้เสร็จแล้วนะฮะเส้น ทีนี้เราก็เอาหมูยอ นะคะใส่หมูยอ เห็นไหม หมูยอเยอะใส่ไปเลยค่ะรัวๆรัวไป อุ้ย โอเคค่ะ อ่ะเรียบร้อย นี่ค่ะพอหมูยอเสร็จ ทุกอย่างก็อันนี้หอมเจียวเนี่ยมันต้องใส่เยอะๆเลยอ่ะเนี่ย
หอมเจียวเรากรอบ
กรอบเพราะว่า เราคั่วเองนะคะ เนี่ยแต่ถ้าบางคนไม่สะดวกก็ซื้อแบบที่เขาคั่วแล้วก็ได้ แล้วก็ ต้นหอมโรยค่ะต้นหอมโรย จริงๆเขาไม่ค่อยใส่ผักชีนะแม่จันเนาะเขาใช้ต้นหอมเนาะใช่เขาเน้นต้นหอม แล้วก็พริกไทยค่ะ พริกไทยเราใส่ไปในน้ำซุปแล้วใช่ไหมคะเราก็ โอเค อ่ะแน่นๆไปเลย เดี๋ยวพวกนี้เรามาปรุงเพิ่ม ทีนี้ ได้แล้ว น้ำของดิฉันขอเอา ตะหลิวก่อนนะฮะ โอเคอ่ะ โอเคอยู่นี่แหมดิฉันก็ลืม อ่ะมา เดือดแล้วค่ะ นะเอาสัก2 ชิ้นนะคะดูนะคะ นี่ มันหอมพริกไทยมากเลย เอาใส่รากผักชีเอาขึ้นมาอีกเนี่ยค่ะแค่นี้เองง่ายๆแต่มันจะอร่อยตรงน้ำอะค่ะ น่ากินไหมอ่ะแม่จันดูอ่ะ
เป็นไง
เป็นไง มาเหมือนที่เขาขายยัง
พริกพริก
อ่ะแหม ของดิฉันเนี่ยของเจ๊เสร็จเรียบร้อยแล้วมาแม่จันมาดูนะเห็นไหมเหมือนที่เขาขายใช่ไหม เหมือนเลยแต่ว่า แหมมันยังไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะฮะเจ๊ก็ต้องปรุงให้มันแซ่บขึ้น พริกน้ำส้ม นะ พริกไทยโรยๆไป อุ้ยร้อน แล้วก็พริกป่นนะฮะพอไหมแค่นี้ ไม่พอ ของดิฉันโรยไป อีกหน่อยอีกสักนิดนึงโรยไป เบาๆดิฉันว่าดิฉันเติมน้ำปลาหน่อย แล้วก็ ใส่น้ำตาลนิดนึง โอเค เอาละ ทีนี้ดิฉันก็ลุยแล้ว มา ฮะแม่จันเป็นไงสี แซ่บไหมื
อ ม
นี่โอ้โหมันต้องกินร้อนๆอย่างนี้แหละฮะทีนี้ฉันกินแล้ว
โควิดก็โควิดเถอะกระจาย
อร่อย พอใส่น้ำตาลไปนิดนึงตัดรสนะเฮ้ยอร่อยเลยว่ะแม่จัน
อืม
พอใส่น้ำตาลหน่อยอร่อย
อืม
เดี๋ยวดูเส้นดิเป็นไงบ้าง
อ่า เป็นไง เหนียวนุ่มอร่อย
อ้าปากมากไม่ได้เจ็บเจ็บไหม เจ็บไหม
อุ้ยชัดนะคะ
เจ็บไหมครับไม่ได้เจ็บไหม โอ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ โอเค จบ อร่อย